ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต สัปปารุถัง ปัจจยทานัง สัปปาริวรัง ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ต้นปัจจัย พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ต้นปัจจัย พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย บิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ โยมฟังยกมาประเคน
เอาไปถวายต้น แต่ผู้ที่จะถวายมื้ออื่นเอาไว้เด้อ ผู้ที่ถวายมื้ออื่น
ไปนั่งที่เก้าอี้ก็ได้
จะต่อยอดต่อยอดมื้ออื่นบุญกฐิน รู้จักนั่นแล้วยังยังบอก รู้จักท่านละบอก
เพราะว่ายกแล้วต้องถวาย ยกแล้วต้องถวาย ถวายเลยเพราะว่าเราทำ
อันนี้ถวายแต่ปัจจัยเด้อ อัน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 นี้นะครับก็กลับ สองหมื่นแปด นับได้
แล้วก็เตรียมตัวรับพร กรวดน้ำ
น้ำได้เลย ตัวเดียวนั่นแหละ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกปปติ อิสิตังมริตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิทันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันนาลโสยถามณิโสติลโสยถา สันตุสัมภโลโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวันธนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังภวตุสัมปมังการังรังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังการังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังการังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตอายัญจโกทักขินาทินาสังฆมิโสปฏิทิตาติการตังวิตายะสัทธาโสกัปปฏิโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะพุทธจักตาอุราราปรัญจภิกขุนามนุปปตินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ พิธี เจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน และสมโภชองค์พระพุทธสิริมงคล มุกดาหารก็เป็นที่เรียบร้อย และจตุปัจจัยที่ญาติโยมได้นำมานั้นบางบ้าน ก็จะรีบกลับ ก็เลยได้ ถวายไปก่อน บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะบางที ภารกิจของแต่ละหมู่บ้านที่มาร่วมกันนั้น ก็ มาร่วมได้ในช่วงเวลาวันนี้แต่ในพรุ่งนี้ก็ ไม่ได้มาก็ถือโอกาสถวายจตุปัจจัย เมื่อเราได้ถวายแล้วก็จะได้รวบรวมนับ อีกทีหนึ่ง ก็ ไปนับที่ศาลาก็ได้หรือตรงไหนก็ได้ที่ ญาติโยมที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็ไปที่ โรงทานก็มี หรือจะนับตรงนี้เดี๋ยวก็เปิดไป ตรงนี้ก็ได้อากาศเย็นสบาย
มาพี่พี่มานี่มา